วันนี้จะพามาชมหมู่บ้านใหม่นะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่หลังสวย อันนี้เป็นหมู่บ้าน คิดว่าเมื่อสามปีที่แล้วที่เขาสร้างมา เพราะว่าเคยขับรถออกมาดูอยู่ ก็ไม่ไกลจากบอยซี่เท่าไหร่นะคะ ไปทางทิศตะวันออกนะคะ ก็พากันมาขับรถดูเผื่อบางทีถูกใจเนาะ นี่ค่ะ ในหมู่บ้านนี้ อันนี้เป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะคะสิ่งแรกที่เรามาเจอก็คือ อันนี้เป็น ถ้าบ้านเราเรียกว่าอะไร สวนน้ำเหรอ เป็นที่ มีสระว่ายน้ำ เป็นที่เล่นของเด็ก เป็นเหมือน อของผู้ที่อาศัยอยู่ในนี้ ที่จะมาเล่นน้ำว่ายน้ำในหน้าร้อนนะคะ แล้วก็มีสถานที่เล่นของเด็กอะไรพวกนี้ บ้านหลังใหญ่ๆสวยๆนะคะ เพิ่งสร้างใหม่ขับรถดูวนไปว่ามันจะมีติดขายไหมเขาแต่บ้านมันติดกันนะ มันบ้านมันใกล้กันมากเลย แต่มันก็สวยนะ อันนี้เป็นถนนในหมู่บ้านนะคะเราจะเลี้ยวมาทางนี้ก่อนไปดู เราก็ขับไปรอบๆหมู่บ้านนะคะ คือเนี่ยมีเห็นติดขายอยู่บ้านหลังหนึ่งมันก็สวยดีนะ เพราะว่ามันเป็นบ้านใหม่หมดเลยอันนี้เป็นโคดไซก็เข้าใจว่าคนเข้าอยู่แถวนี้เต็มหมดแล้ว แล้วก็ไม่มี ไม่มีบ้านติดขายเลยนะคะ เห็นบ้านอยู่หลังเดียวที่ติดขาย แต่ไม่ได้เข้าไปถาม เพราะว่าเขาไม่ได้มีออฟฟิศขายบ้านอยู่ตรงนี้ เข้าไปหาหมดแล้วไม่มี ก็แสดงว่าหมู่บ้านนี้ขายไปหมดแล้วนะคะ ดูรอบหมู่บ้านแล้วนะคะ เข้าถนนเส้นนั้นออกเส้นนี้ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน มีบ้านติดขายอยู่หลังเดียว แต่เราก็เข้าไปดูไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะต้องติดต่อเรียลเตอร์ ก็แสดงว่าผู้คนเขาก็คงชอบอยู่แถวนี้นะ
It's kind of old world here.
อันนี้เป็นรถนักเรียนนะคะ ที่เข้ามาส่ง เราจะต้องจอดเพื่อที่จะให้รถผ่านไปก่อน เพราะว่าเป็นรถรับส่งนักเรียน พอรถออกไปแล้วเราก็จะออกจากหมู่บ้านแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ เนี่ย แต่ว่าหมู่บ้านที่อยู่ตรงกันข้ามนี้นะคะ ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ แต่เขายังไม่ได้สร้าง ยังไม่ได้ลงมือสร้าง กำลัง กำลังเตรียม อ่า เดี๋ยวให้เขาสร้างเสร็จแล้วก็จะมาดูอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ หมู่บ้านข้างหน้าเนี่ย เขาทำถนนทำอะไรเข้าไปแล้ว
That see the directions. Which way? It's just further south now.
โอเคค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ